นี่ครับ ไอ้จ้า นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผม พบกับผมนะครับลูกชายหล่าบ่าวภูไท Channel นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเขาโป่งสะเก็ดนะฮะเอาสวัสดีครับเพื่อนตกใจหมดเลย ถ้าเลอะถ้าลาออกมาแล้วเราเนี่ย นะครับ นี่ครับพอดีมีเพื่อนมา อ้าวไปไหนละโอเค ตกใจหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเขาโป่งสะเก็ดนะครับ นะครับแล้วก็ กำลังจะปีนขึ้นไปทางเขาแล้วนะพอดีขึ้นไปก็จะเป็นทางขึ้นไปไหว้ ท่านชีปะขาวหรือเป็นเจ้าที่อีกเจ้าที่หนึ่งนะฮะผมได้ดูบันไดนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาปีนเขาอีกแล้วนะครับ นี่เห็นบันไดไหมครับ อันนี้ก็จะมีภาพผูกขึ้นตามบันไดแต่นี้จะมี ไดนะครับ เห็นไหมครับ <laughs> แล้วก็จะมีในเขาวัดโป่งสะเก็ดนี่ผมก็จะมีพระปางพุทธไสยญาตินะฮะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปกราบเดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นมาไหว้ท่าน ชีปะขาวก่อนนะครับหรือพระภูมิเจ้าที่ที่เรา รู้จักกันนะครับ มีนะข้างทางนะ ผมไม่ได้ให้ดูด้านล่าง นี่ผมขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งซึ่งด้านล่างก็จะเป็นที่ถวายสังฆทานทำบุญนะครับ <coughs> ผมให้ดูนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาปีนเขาอีกแล้วครับผม ปีนเขาแต่ อันนี้จะเป็นเนินเขาก็ไม่สูงเท่าไหร่เหมือนที่วัดเขาไม้แดงที่ EP ก่อนหน้านี้ที่ผมไป ถ่ายคลิปมาถ่าย เป็นวิดีโอให้คุณผู้ชมได้รับดู นะครับ รับชมรับดูกันนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกับช่องลูกใจหล่า บ่าวภูไท Channel นะครับขอบคุณจริงๆนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาขึ้นไปไหว้ท่านชีปะขาวก่อนนะครับ ไปกันเลย ชื่อ ดุลยากาศนะครับ วันนี้ผมมาตอนเช้านะครับเป็นไงบ้างครับเมื่อวานนะครับเมื่อวานวันที่16นะครับ วันนี้วันที่17นะครับเมื่อวานหวังว่าทุกคนจะโชคดีกันนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมพาปีนเขาฮะ ปีนเนินเขาขึ้นไปไหว้ชีปะขาวตอนมาตอนเช้าครับตอนนี้อยู่ที่9 โมงกว่าเอง นะครับตอนนี้คนยังมาทำบุญไม่เยอะนะเพราะยังเป็นช่วงเช้าอยู่เพราะว่าส่วนมากแถวนี้ก็จะเป็น <coughs> ขออภัยครับ เลิกงานโอกาสมาก็จะเป็นเลิกงานนะ ประมาณก็2 โมง 3 โมงนะหรือใครวันว่างวันหยุด <coughs> ก็สามารถมาทำบุญนะครับได้นะครับ อะไรเริ่มหอบแล้ว <laughs> นี่บรรยากาศข้างทางนะก็จะเป็นเขานะครับผมก็จะขึ้นเขาไป นะครับ โอเคหวังว่าจะไม่มีคนอยู่หรืออาจจะมีคนขึ้นมาก่อนผมแล้วก็ได้ นะครับ ว่าจะไม่สูงแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะนี่ โอเคผมให้ดูด้านล่าง โอ้มียุงด้วย เดี๋ยวจะไม่ฆ่ายุงกันนะฮะ <laughs> เห็นไหมครับด้านล่างนะครับ บรรยากาศตอนนี้ หอบ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วอันนี้จะเป็นอีกนิดนึงก็จะถึงละนะฮะ ผมให้ลองดู นี่ครับ บรรยากาศ เย็นๆอ้าว เพื่อนยังไม่ไปอีกเลยครับโอ้โห เห็นอยู่บันไดอ้าวเดินลงไปแล้วนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่วัดเขาโป่งสะเก็ดนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แถวบ่อวินแถวโป่งสะเก็ดหรือ แถวแถวศรีราชานะครับ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ ของประเทศไทยเรานะครับอีกจังหวัดหนึ่งก็คือชลบุรีนะครับแล้วก็อำเภอศรีราชานะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้เป็นอากาศตอนเช้ามาเป็นอากาศเย็นๆหน่อยนึงนะฮะ โอเคนั่งพักหน่อยนึง เดี๋ยวผมจะ พาขึ้นไปไหว้ ท่านชีปะขาวกัน ไกลแล้วนะครับ นี่บรรยากาศช่วงนี้น่าเที่ยวนะครับ อากาศเย็นหนาวๆ ลมพัดเย็นสบาย นี่ วัตถุประสงค์ของเรา ถึงแล้วครับ วัดนี้ผมมาแล้วล่ะครั้งหนึ่งผมก็เลย แล้วก็ผมเอาลงไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ ผมอยากให้คุณผู้ชมใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนกับผม นะครับได้มา ถ่ายคลิปวิดีโอนี่ครับ ถึงแล้วพ่อชีปะขาว แล้วก็จะมีคาถาบูชานะครับลูกคอถ่ายนะครับ บูชาหลวงปู่ฤาษีนะครับตามที่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต กราบ พ่อปู่ฤาษีกันนะครับ ทำอีกนิดนึง เดี๋ยวพรในอันประเสริฐก็ขอจงบังเกิดแก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับท่านครับ นี่ แล้วผมก็มาถึงจุด แล้วก็จะเป็นเนินเขานะครับ นี่ครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีระฆังนะครับไว้ให้กับ คนที่มาขึ้นมาไหว้พระ รบไหว้พ่อปู่ฤาษีข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยว EP นี้นะครับผมขอ จบ EP นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไหว้พระ พาคุณผู้ชมไปไหว้พระพุทธไสยาสน์ก็จะเป็นพระนอนนะครับก็จะมีเจดีย์ อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้พอดีผมเห็นคนอยู่ด้านล่างยังถวายทำบุญอยู่ผมก็เลยพาคุณผู้ชมขึ้นมาด้านบนก่อนนะครับ เพื่อจะไหว้พ่อปู่ฤาษีกันนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สำหรับผมนะครับวันนี้นะครับลูกชายหล่าบ่าวภูไท Channel นะครับ EP นี้นะครับขอสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม นี่